เกมนี้เป็นเกมที่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปแต่คลิปเดียวนะผมก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะ วิธีเล่นของเกมนี้คือเดี๋ยว มันเป็นเด็กเท่ มีแถมนี้พร้อม แต่มันมีเพชรเปิดไหม โอเคเรามีเงิน57 ดอลลาร์เราไปซื้ออะไรได้บ้างวะ มันเป็นลิง นี่ CPU เหรอ ถ้าไม่มีมันนะบอกเลย เครื่องทำงานไม่ได้ บอร์ด บอร์ดไปไหน นี่ไงบอร์ด เนี่ย บอร์ดก็อยู่นี่ อันนี้กรอบ ไปละ ไม่ได้ยินนานนะไปละ อ๋อทำไม CPU ไม่มี อันนี้ซ้ำเสียงนี่ เย้ อะไรที่เราไม่มี CPU เหรอ ไม่มี CPU CPU ไหน นี่เหรอ CPU นี่ GPU อ๋อนี่ GPU CPU อยู่ไหน อ๋อทำไมมันเต็มอ่ะ เดี๋ยว CPU ฮะ เดี๋ยว วัดทำไมซื้อไม่ได้ CPU ไม่มีได้ไม่ได้นะ นี่อะไร นี่ทำไมของมันเต็มเนี่ย CPU ไม่มีใช่ไหม ขาดแต่ CPU รู้ว่า ไม่มี CPU ไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้นี่ขายได้หรอวะ โคตรไม่มีก็ไม่ได้เลย อันนี้แรม อันนี้ขายได้ อันนี้ขายได้ อาจจะได้นะ กูไม่รู้ นี่คือมันยังไงล่ะทำไมเราถึงซื้อไม่ได้ โอเคตอนนี้เราลืมไปว่าเราต้อง เอาบ้านก่อนดีกว่า แล้วว่ามาเอาหลังไหนได้บ้างวะเนี่ย นี่เหรอ บ้านของนูนเนี่ย นิว มีแรม พัดลม มีพัดลมด้วย เดี๋ยวว่าเราทำลาย แล้วมี CPU ตรงนี้ด้วย โอเคเราต้องไปซื้อ แล้วก็ไป เราก็อยู่ในร้านนี้ด้วย CPU มันเฟิร์มหนึ่งอัน แม่ไหนที่เราขายไปเนี่ย นี่เหรอ6 4 10 100เดี๋ยวนะ เปิดไมค์ปิดไมค์ด้วย
Don't even talk, but you sleep in my clothes.
ไอฟีเจอร์นี้คนรำคาญเลยเปิดไมค์ทิ้งไว้ ทำไมที่รู้ตัวว่าเราเพิ่งนี่ไป นี่ครับคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผมเลยก็ว่าได้นะที่ผมไม่รู้คือแต่ว่าไอ้ปุ่มไมค์มันอยู่ตรงนี้ แล้วไม่น่ามีใครได้ยินหรอกนะ แล้วนี่มันบ้านคนเลยอะ โทษทีไม่ไหวแล้ว โคตรดังเลย เนี่ย GPU อ่ะ มานี่อะไร แล้วก็ save PC อ่ะ save sell PC sell อ่ะเอา PC ไปขายได้เงิน เรารู้เรื่องมากกว่านี้อาจจะเป็นข้อดีเลยก็ได้ แต่ทำไมมันเปิดไมค์แล้วมันมีคนได้ยินได้ด้วยเหรอ ไม่มีใครเปิดไมค์ที่นี่หรอก เอ๊ะ ระดับ2ทั้งหมด ซื้อ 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 แล้วทำไมมันหมดเงินเยอะเลย ซื้อ ซื้อ อ่ะ อันนี้ก็พอ ไม่ไหวอันนี้ ยังไม่พอหรอ โอเค มีครบที่จะสร้าง PC อันนึงได้เลย เล่นถึงแล้ว โอ้ยเราจะบวกมาเนี่ย โอ้ลำบากแท้แบบนี้ ไม่เราไม่เสียวเรายังไม่เสียว เราสร้างก่อน หนึ่ง พัดลม นี่ finish PC เหมือนเดิม อ่ะ ขายไป ไอ้อะ อู้ได้ทุนแฮะ ดูดิว่าจะลุยจนมีเงินพอจะซื้อทุกอย่างเลยไหม ลองซื้ออันนี้ดูดิ ดีไปเลย เลยไม่กี่เหี่ยวตะลิงชาดิก็นี้ได้แล้ว โอ้ ยังไงก็ต้องได้สเปคกากมาอยู่หนึ่งอย่าง <coughs> ว่ามันใช้เงินเยอะนะ โอเค อยากเรียน อยากเรียน สร้าง PC ไม่ แล้วไม่นี้ แล้วทำไมมันออกหมดเลยวะ
ของนั่น
นี่
ไม่มีปัญหาครับ
นี่ นี่ นี่
จัดการเรียบร้อยแล้ว
นี่
ทำดีมาก รีบโอวอนมาหาท่าน
นี่ นี่
คุณหนู หมูแบทเองครับ
PC เถื่อนนะไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวขายได้ 600 ก่อน แล้วได้ 60% โคตรมีค่า มีค่าสุดๆ ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเลยล้านแล้ว
โอวอนไม่อยู่ที่ห้องเหรอครับ
พ่อข้ามีเรื่องอะไร อยากเจอโอวอนอย่าไปฝัน
นี่
โอวอนอยู่ที่ไหนครับ
นางไปนอนตั้งแต่สองยามก่อน
เอานี่
เมื่อกี้ก็เพิ่งมาจากห้องของโอวอน
นี่
ตอนนี้นายท่านกำลังรอนางอยู่ครับ
นี่
โอวอน ถ้าเจ้าอยู่ข้างในก็รีบออกมา
ข้าจะให้นางไปเอายาที่โรงหมอน
ดึกดื่นเยี่ยงนี้เหรอครับ
อ๋อ
นี่
คือว่าจู่ๆข้าก็ปวดท้องขึ้นมา
นี่
ของท่านแย่มากเหรอ ถ้าหากว่าแย่มาก ข้าจะได้เรียนแจ้งกับนายท่าน
ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวพอนางกลับมาพร้อมกับยา
นี่
ข้าก็ไม่เป็นไรแล้ว
นี่
พอนางกลับมา
ดูสิว่ามันจะขายได้เท่าไหร่
ข้าก็ยังกล่อมให้เจ้าช่วยไม่ได้ใช่ไหม
นี่ มันไม่มีรถให้ขับเลยเนี่ย ทำไมมันช้าได้ขนาดนี้ อ่ะ นี่ ของตึงๆ นั่นเลยแหละ
ท่านถูกห้ามไม่ให้เรียกข้ ภาพแบบนั้นอีก
เรื่องนั้นมันใช่ปัญหา
เราต้องเคารพระบบชนชั้น
ใส่ไป
หากใครมายุ่งกับ
มีอะไรใส่หมด
ข้าจะต้องถูกประหาร คุณหนูอยากให้ข้าตายอย่างนั้นเหรอครับ
นี่ หมดยัง ทีนี้ก็พร้อมแล้ว เฮ้ยขายได้1,000แล้วก็ได้เงินอีก 60% ตก 50% ไป โอเค เราต้องทำแบบเยอะๆแหละ ถึงเราจะสามารถพุ่งนี้ไปงานได้ แบบดีๆแหละเราจะธุรกิจดีนะ นี่ก็พอ เราจะไม่ซื้อของที่แพงเกินตัวหรอก
ท่านโมแบ็ค เออคือ คุณหนูบอกให้ข้ารีบเข้านอนแต่ว่าข้าดันนอนไม่หลับ
อือฮึ ใส่ตัวนี้
ข้าพูดจริงนะเจ้าค่ะ
รีบตามข้ามาเถอะนายท่านต้องการพบเจ้า
นี่ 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 โอเคดูสิว่ามันจะมีค่าแค่ไหน กับบักเจ้านี่ ในทางนี้ได้ เฮ้ยทำไมบ้านคนสวยมากถึงเป็นแบบนี้กันหมดเลยอะ แล้วทำไมถึงมีคนตั้งขายด้วย
ท่านเจ้าจะมีกบฏก็รีบไปเตรียมตัวได้แล้ว
เจ้าค่ะ
นิว
นายท่าน
อันนี้ อันนี้
ชะตากรรมของคุณหนู ขึ้นอยู่กับคำที่เจ้าพูดตอนนั้น
นี่ นี่
อย่าลืมซะ
เอานี่ไป เอานี่ไป
ตามข้ามา
เอานี่ไป โอ้ เซฟ แล้วก็ ขาย อู้ <laughs> รวย ฮัลโหล <laughs> เล่นอะไรตลกตลกบ้าง ไม่มีใครได้ยินอาจจะไม่มีใครได้ยินเราหรอกเพราะว่าไม่มีใครฟังคุณด้วย
ทำไมจู่ๆถึงเอายาเข้ามาในห้องข้า
ที่สิเอานี่เลย อันนี้เอาแบบของแรเทมเลย
เออ ข้าเอายามาให้พระคุณหนูของท่านโมแบ็กว่าปวดท้องนี่เจ้าค่ะนายท่านก็เลยบอกว่ายานี่จะช่วยให้ท่านดีขึ้นได้ เรื่องนั้นน่ะจู่ๆมูแบ็กก็โผล่มาเรียกหาเจ้าข้าเลยหาข้ออ้าง
อันนี้อันนี้ แล้วนี่
ท่านโมแบ็ก อยู่ข้างนอกเจ้าค่ะ
นี่แหละ
ข้าเข้าใจแล้ว
ไม่ไหว600เอานี่ไปก่อน
งั้นก็บอกข้ามาว่าเจ้าได้เรื่องอะไรมาบ้าง
ไม่ไหว ขอเงินโคตร
นี่นะ จะทำตามที่ข้าขอ
พอไหม ไม่พอขาย
รีบดื่มยาก่อนเถอะเจ้าค่ะ เร็วๆเจ้าค่ะ
ขาย
ฮะ
ขาย เย่
ดูคุณหนูดื่มสิดีมากเจ้าค่ะ
โอกาสกราบเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
พอแล้วคุณหนู ตายแล้ว นี่
เซล
ปากจะเปรี้ยงได้ยังไงเนี่ย
น้องเชตัวนี้
ทำไมอ่ะก็เจ้าบอกให้ข้าดื่มนี่แต่ว่า
อ่ะ
นี่นะ นี่ ตอนนี้ข้าไม่รู้อะไรแล้ว อะไรของเจ้า
ตรงไปตรงไป
ถ้าเจ้าไม่รู้แล้วข้าจะทำยังไง
ทำไมในโซ่ถึงไม่ค่อยมีใครเปิดมาโอ้โห
เขาบอกนะ มันจะเปลี่ยนได้
โอ้ยเราด้วย ไปปิดทาง
โอ้ ข้าอึดอัดจะตายอยู่แล้วทำไมอ่ะพวกเขาปฏิเสธงั้นด้วยบอกว่าจะไม่ช่วยข้าเหรอไม่เจ้าค่ะไม่ใช่อย่างนั้น
นี่
แต่ที่จริงแล้วมันที่จริงอะไร
นี่ นี่ นี่
อ๋อ คนพวกนั้นขอเงินด้วยใช่ไหม
นี่
ถึงจะยอมทำให้ใช่ไหม
นี่
ชะตากรรมของคุณหนูขึ้นอยู่กับคำที่เจ้าพูดขอรับ
อันนี้ อันนี้
อย่าลืม
อันนี้ แค่นี้ PC ก็ไม่ธรรมดาละ
โอวอน เจ้าร้องไห้ทำไมเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ คุณหนูเจ้าค่ะ ข้าทำเรื่องติดประหารลงไปแล้วปวดประหารข้าเถอะเจ้าค่ะหรือว่า
เก็บไว้ให้เยอะๆ
แล้วเจ้า จะถูกพวกนั้น
โอเคดีเราก็มี
ทำอะไร
สต็อกมาพอที่จะเอาไปซื้ออย่างอื่นได้
ข้าจะรีบไปจัดการมัน
อย่างคล่องแคล่วและดีสุดๆโอ้
คุณ
คีย์บอร์ดอันนี้หลุด
หนูคุณหนู
แล้วก็ไปดีด้วย
คุณหนูเจ้าค่ะ นี่
โอเคมี400กว่าไปซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
ข้า จะไป
เจ้านี่
สั่งสอนพวกนั้น
นี่
ให้ได้ ไม่ได้เลย
มา700
คุณหนู
นี่ นี่ นี่
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับเจ้าหนูนั่นดำเนินการเรียบร้อยตามท่านสั่งแล้วครับ ถ้าเกิดเจ้าหนูนั่นเห็นหน้ามายองยุน
อันนี้เท่าไหร่นะ 400 กว่าคอย
ทุกอย่างที่พวกเราทำก็จะสูญเปล่าทันที ดังนั้นงานนี้จะผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดรับรองว่าต่อให้เขาจะฟื้นขึ้นมาได้ เขาก็จะไม่เห็นอะไรทั้งนั้น คอยจับตาดูมายองจุนเอาไว้ให้ดีด้วย
เราซื้อแค่นี้ก่อน
งานฟื้นก่อนไก่ขันตอนเช้าตรู่
หอมเงิน
แผนการของเราก็จะพัง ไปบอกโอวอนว่า
ก็ได้อยู่ดี
นางต้องเฝ้ายามหน้าห้อง
นี่ แหละ
ห้ามละสายตาเด็ดขาด ขอรับ และงานนี้ นอกจากเจ้ากับโอวอน ก็ห้ามใครรู้อีกเป็นอันขาด ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ในเรือนหลังนี้ก็ห้ามเข้าไปใกล้ห้องของนาง คอยเฝ้าระวังเอาไว้ให้ดี
นี่ นี่ ดีกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้ดีดีอะ
คอยเฝ้าให้ดีๆ ถ้าหากเจ้าได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องนางให้มาบอกข้าทันที เข้าใจหรือไม่
เจ้าค่ะ
ดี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  นี่ จะ PC เหมือนเดิม ขายเท่าไหร่ โอ้โห
พวกเจ้าทั้งคู่จะต้องแต่งเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวและนอน
ทำไมมันแพงวะ อัปเกรดสต็อกเนี่ย
จนวิญญาณเป็นหนึ่ง
ต้อง20,000ละ
เมื่อทั้งสอง
ราคาแพงโคตร
ด้วยสมบูรณ์คำสาป
นี่อยู่ไหนเฮ้ย
จุนก็จะหายไปเอง
ไปหา
แต่ว่า
นี่เราจะขายแค่อันเดียว
เปล่าทันทีถ้าหากว่า
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เยอะจะซื้อสอง
มยองจุน
จะซื้อซ้ำสองนะ
นั้นท่านเอง
อันนี้
จำเรื่องนั้นไว้ใจเอาไว้
เนี่ย เอาเนี่ย เอาไปแค่นี้ เอาโอ้ขอให้มันดีๆ อันนี้ราคากี่บาท900ไม่เห็นแย่เท่าไหร่ เพราะซื้อง่ายด้วย เอาอันนี้ไปเลย ซื้อซ้ำสองจะได้ไม่มาซื้อแบบซ้ำอีก นี่
องค์รัชทายาท
นี่คือของ เดี๋ยว รีม็อบ
โอ้ย
อ่ะรีม็อบ
โอ้หัว
อ้าวรีด็อก
โอ้ย
นะ เดี๋ยวเราไปได้สิ่งของอย่างเดิมอ้าวมันเบเดียวกันเหรอ อ่ะ ใส่เพิ่ม เราไม่อยากเสียเวลามากหรอก นี่ โอ้นี่แรงนะเนี่ย ดูดิเซฟ ดูดิมันจะขายเท่าไหร่โอ้โห ละไว้เพียงกับเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ซึ่งเจนี้ นี่ผมรู้ว่าชื่อว่าอะไร ออกแมปแล้วไปหามันซะบีบเด็ก custom PC Tycoon custom รู้เลยนะคาทอมหรือเปล่าอะไรบ๊ายบาย